สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
บอสสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ เรากลับมาพบ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
กับทุกท่านอีกแล้วนะจ๊ะ นั่นก็คือน้องหมีแม่น้องหมีกลับมาแล้วนะคะ
นี่ ใช่
แล้วก็
คือโสพลก็กลับมาแล้วนะครับ
ถูกต้อง คือต้องบอกทุกท่านก่อน เอางี้เราเกิดเลยแล้วกัน คือว่าจริงๆงี้
เราหายไปไหนมา <laughs>
พี่สมพงษ์ตอนนี้เพลิดเพลินนะคะ มีพอดแคสต์ใหม่ Tell me why <laughs> งอก
นี่เพลงต้องมาเพลงต้องมาเวลาพูดถึงพอดแคสต์นี่นะก็จะพูดถึงแบบเฮ้ยเนี่ยดนตรีมาทันทีอะไรประมาณเนี้ยรู้เลยอะว่าแบบอายุประมาณไหนอะไรนะเรารู้เลยอะว่าอายุช่วงเดียวกันเลยครับใช่
จริง บอกทุกท่านที่เกิดไม่ทันนะคะ มันคือเพลงของวง Backstreet Boys นะคะ ซึ่ง
ใช่ครับ
ดังมากในยุค 90 อะไรแบบนี้
ใช่
นะคะก็
ยุคนั้นคือ Britney Spears Backstreet Boys All for One อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นนะที่ดังๆอะไรนะ
คือตอนนี้เป็นรุ่นลุงป้าป้าหมดแล้วนะ บอกเด็กๆยุคนี้นะ
อ่า ก็ ใช่ครับก็ถ้าสมมุติอยากไปฟังก็ YouTube กันไปเนาะ Spotify กันไป ครับ
ต้องบอกทุกท่านว่าขออภัยก็คือ2สัปดาห์ที่ผ่านมาไปฟีลไลค์ปฏิบัติธรรมมานะคะ ก็
อืม
เป็น <chuckles>
มีอะไรจะแชร์ไหมน้องหมี
ความรู้สึก เอาจริงนะพี่ร้อนมาก ห้องที่แบบนอนอ่ะ มันเป็นห้องพัดลมอ่ะ
อือฮึ ครับ
แต่เป็นห้องเดี่ยวนะ แต่ร้อนเหมือนอยู่ในเตาอบ อันนี้ก็คือซ้
อืม
อมแบบว่าถ้า
ซ้อมตาย
<chuckles> ปลง
<laughs>
แต่ว่าก็เอาไม่อยากจะใช้คำว่าเอาบุญมาฝากทุกท่าน เพราะเผื่อหลายท่านอาจจะแบบไม่ได้
อืม
เหมือนอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาหรือว่าศาสนาอื่นอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ เป็นความรู้สึกค่ะว่าก็การนั่ง เฉยๆอ่ะ เขาให้นั่งวันละ10ชั่วโมงเลยนะ
อือฮึ
มันได้อีกฟีลหนึ่งทุกท่าน อยากให้ทุกท่านไปลอง
อืม
ก็
คือเขาบอกว่าไอ้พอดีผมกำลังอ่านหนังสือชื่อ Stolen Focus อยู่ไม่แน่ใจน้องมีเคยอ่านไหม
อืม
Stolen Focus เนาะ เขาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็อะไรต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยแหละว่าแบบ มันทำให้ชีวิตมันทำให้เราอะโฟกัสยากขึ้น คนที่เป็นคนเขียนนะครับเขาก็เลยปลีกวิเวก เหมือนน้องหมีเลยแต่ว่าเขานานกว่าแบบ
อืม
summer ประมาณ 3-4 เดือนแต่ว่าเขาเป็นนักเขียนนะแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบก่อนหน้านี้ก็คือแบบใช้อินเทอร์เน็ตตลอดใช้มือถือตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขารู้สึกอะครับว่า ตัวเองอะถูกอินเทอร์เน็ตหรือว่าถูกเทคโนโลยีเหล่านี้ ครอบงำแล้วก็ต้องคอยเช็คมือถืออยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลยพยายามจะหา
อืม
solution ให้กับตัวเองเนาะ
อืม
แน่นอนครับคือเขาปลีกวิเวกไปแบบไปอยู่ที่เมืองเล็กๆเมืองนึงที่ชายทะเลอะไรเงี้ยครับ เขาก็ได้เรียนรู้เยอะมากนะในช่วงแบบ 3-4 เดือนที่ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นเนาะแต่พอหลังจากกลับมาก็มี routine เหมือนเดิมเขากลับมาใช้มือถือเช็คอีเมลอะไรต่างๆนานาอะไรประมาณนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นก็คือ กรอบความคิดของเขาเปลี่ยนไปก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่า
อืม
เขารู้แหละว่าเขากำลังใช้มือถือ แต่ว่า
อืม
เขาดูว่าเขาใช้มือถืออะเพื่ออะไร
อืม
อะไรเงี้ยครับเหมือนคล้ายๆกับว่ามันมีความหมายอะไรอยู่บางอย่างก็คือแบบใช้เพื่อทำงานนะไม่ใช่แบบนั่งไถมือถือโดยที่ตัวเองเบื่อหรือว่าแบบแบบดูฟีด TikTok อะไรเงี้ยครับเพราะว่าตัวเองแบบ ไม่อยากทำงานอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแบบเหมือนคล้ายๆว่าช่วงเวลานั้นน่ะที่เขาไปอยู่ที่ปลีกวิเวกเนี่ยเหมือนคล้ายๆได้
อืม
reflect ตัวเองว่า สิ่งเหล่านี้มัน control ชีวิตของตัวเองมากขนาดไหนแล้วก็ มันก็ทำให้โฟกัสของเขาเนี่ยหายไปด้วยคือแบบเป็นหนังสือที่ดีมากอยากจะให้ทุกคนลองไป หาอ่านกันนะครับคือ Stolen Focus เนาะ สำนักพิมพ์ Bookscape มั้งถ้าจำไม่ผิด Bookscape
อืมโอเค
ครับผมเพิ่งออกเมื่องานหนังสือนี้เองใช่แล้ว
นี่ถือว่าอ่านเร็วมากนะคะแป๊บๆได้ละ
อือฮึอ่านสนุกครับอ่านสนุก
อ่ะ เรามาเมาส์กันถึงสัปดาห์นี้ดีกว่าแม่หายไปนานท่านผู้ฟังคิดถึง
ได้ใช่ครับที่จริง
นะ สัปดาห์นี้อืม
สัปดาห์นี้เอาแบบเอาเรื่องสบายๆแล้วกัน
อืม
จะบอกว่าสบายๆมาฝากทุกคนเนาะก็คือเรื่องของการเอาชนะอุปสรรคนะการเอาชนะอุปสรรคแต่ว่าเป็นบทเรียนที่เรา
<chuckles>
ผมไปอ่านแล้วกันครับเรื่องราวของชายผู้นี้เนาะชื่อว่า Michael Jordan นะครับกับการเอาชนะอุปสรรคของตัวเองนะครับในช่วงปี ช่วง 90 นะครับช่วงก่อนที่เขาจะได้เป็นแชมเปี้ยนของชิคาโกบูลส์ครับคือก็
อืม
เขาก็แบบเจออุปสรรคอะไรต่างๆนานาก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าแบบก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะได้เป็นแชมเปี้ยนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะก็คือนี่เป็น5บทเรียนนะครับจากการเอาชนะโดยที่ไม่ต้องปะทะแบบตรงๆเนาะของ
อืม
Michael Jordan กับการนำทีมชนะเหนือ Detroit Pistons นะครับจนได้เป็นแชมป์ NBA ปี 91 นะครับผม โอเคครับก็สำหรับแฟนๆบาสเกตบอลทุกคน หรือว่า เอ๊ะ พูดกับน้องหมีก็น่าจะรู้จักใช่ไหม NBA
เอ้า
Michael Jordan ถูกป่ะ ผม
โอ้โห
ว่าแฟน
ดังขนาดนั้น
เนาะแบบคนที่ดูกีฬาหรือว่าเห็นสื่ออะไรต่างๆก็น่าจะรู้จักเขาแหละแต่ว่าแบบหลังๆมาถ้าสมมติเป็นเด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเสียงของเขาสักเท่าไหร่ถูกป่ะ เนาะเราต้องพูดถึงว่าเขาดังมากในช่วงปี 90 ถูกไหม
อ่าจริงค่ะอืม
แล้วก็มาซาซาช่วงประมาณแบบปี 2005 2010 อะไรประมาณนี้ครับก็เริ่มซากันไป เนาะแล้วก็หลังๆมาก็ได้ยินชื่อเขาในแบบผลิตภัณฑ์หรือว่าชื่อเขา <laughs> อย่างแบบรองเท้า Air Jordan อะไรเงี้ยครับหรือไม่ก็
อืม อืม
อย่างในสารคดีบ้างอย่างในแบบ ของ Netflix อะไรเงี้ยครับสารคดี Last Dance อะไรเงี้ยครับก็จะมีชื่อของเขามาเกิดขึ้นเรื่อยๆเนาะ Michael Jordan เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่หลังจาก retire แล้วเนี่ยก็ยังประสบความสำเร็จอยู่เนาะเพราะว่าเขามีผลิตภัณฑ์ที่ผูกกับชื่อของเขานะครับก็คือแบบรองเท้า Air Jordan ถูกปะเขาก็ได้เงินปีนึงเนี่ยเยอะพอสมควรจำไม่ได้ว่าเยอะเท่าไหร่แต่ว่าแบบจำนวนแบบไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วครับก็คือแบบเขาก็กินแบบค่าลิขสิทธิ์ของ Air Jordan ไปเรื่อยๆนี่ก็อยู่ได้ละประมาณนี้นะครับก็สำหรับแฟนของ NBA ในยุคปี 90 เนี่ยถ้าเป็นเหมือนกับผมนะผมชอบมากนะครับสมัยก่อนเนี่ยดู NBA แบบเฮ้ยติดมากนะแล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบบาสเกตบอลมากๆและโชคดีที่ได้ไปเรียนที่อเมริกาช่วงนั้นด้วยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย Michael Jordan ก็ไม่ได้เล่นละคือ Michael Jordan ไปอยู่ถ้าจำไม่ผิดคือย้ายไปอยู่ Wizards มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าก่อนหน้าที่เขาจะเล่นให้ Wizards เขาอยู่ที่ทีมชื่อว่าชิคาโกบูลส์เนาะ ชิคาโกบูลเนี่ยเป็นทีมที่ ก่อนที่จอร์แดนจะมาก็แบบก็ไม่ได้โด่งดังอะไรมากนะครับแต่ว่า จอร์แดนเขามาจอยในปีประมาณ 1986 อะไรประมาณนี้ครับซึ่งจอร์แดนเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ตัวเล็ก เราจะบอกว่าตัวเล็กก็คงได้แหละคือถ้าสมมติว่าเทียบกับคนอื่นๆนะครับในลักษณะของคนที่เล่นเนาะก็ตัวก็ถือว่าเล็กอยู่อะไรประมาณนี้สูง198นะแต่จะบอกว่าเล็กก็ไม่เล็กก็แต่ว่าเอาไงดีอะ
โอ้ เออ
ถ้าถือว่าอยู่ในกลุ่มของนักบาสเกตบอล NBA อะไรเงี้ยเขาก็ถือว่าเป็นคนที่ตัวแบบมาตรฐานแล้วกันจะถือว่าเล็กก็ไม่เล็กแต่ว่าแบบเป็นคนตัวบางใช่เป็นคนตัวบาง น้ำหนักประมาณ90ตอนที่เข้ามาแรกๆน้ำหนักประมาณ90ก็คือตัวแบบบางๆอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นนักกีฬาที่ เร็วนะครับแล้วมีทักษะที่ดีมากๆเนาะก็ตั้งแต่แบบเข้ามาเล่นใน NBA ครับหลังจากที่มาที่เล่นที่ชิคาโกบูลเนี่ย ก็โดดเด่นครับทั้งแบบการเลี้ยงบอลการ steal ลูกการแบบชูตอะไรเงี้ยครับการลอยครั้งเนี่ยการ fadeaway อะไรประมาณเนี้ยคือแบบ ทุกครั้งอ่ะเวลาจอร์แดนได้บอลนะครับคู่ต่อสู้ก็จะกลัวเนาะคู่ต่อสู้ ก็จะกลัวมากๆนะครับก็เลยแบบรู้สึกว่าเวลาเราดูบาสอะไรเงี้ยครับเราชอบดูแอร์จอร์แดนเพราะมันสนุกดีดูจอร์แดนแบบเล่นดูจอร์แดนแบบแข่งประมาณนี้ในช่วงปี 80-90 นะครับช่วงปลายๆ 80 ต้นๆ 90 เนี่ยมันจะมีทีมหนึ่งครับที่เป็นคู่แข่งนะครับเขาเรียกว่า คู่อริ <laughs> ของชิคาโกบูลครับชื่อว่า Detroit Pistons นะครับ
อืม อืม
Detroit Pistons เนี่ย เป็นอีกแนวหนึ่งคือ Michael Jordan เนี่ยถ้าเราเห็นเขาเล่นอ่ะเขาจะเล่นแบบเหมือน dance เหมือนมันมีศิลปะมันคือแบบพูดไม่ถูกนะแต่ว่าจะเป็นคนที่แบบเล่นด้วย ความสวยงามเล่นแล้วก็แบบไม่เข้าปะทะตรงๆอ่ะจะเป็นคนแบบหลบหลีกมั่งนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าอีกทีมหนึ่ง
อืม
Detroit Pistons ครับ อันนี้ แนวปะทะ เป็นแนวใช้ร่างชนคือแบบจะบอกว่าเป็นแนวบาสเกตบอลแบบดั้งเดิมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคือแบบใช้ร่างชนตัวใหญ่อะไรเงี้ยครับ คือแล้วก็ในทีมนั้นนะก็จะมี3คนเนาะที่ฉายาว่า Bad Boys นะครับของทีมก็คือว่าไอเซียโทมัสเนาะโจดูมัสแล้วก็บิลแลมเบอร์นะครับซึ่งแบบเป็น3คนที่ได้ฉายาว่า Bad Boys คนก็จะบอกว่ากลุ่มเนี้ยไอ้กลุ่ม Bad Boys ตรงเนี้ยก็คือเป็นกลุ่มที่แบบพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมตัวเองชนะไม่เลือกว่าจะชนะยังไงไม่สนอะไรประมาณนี้นะครับก็มีเรื่องข่าวลืออะไรพวกนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็เมื่อใดก็ตามนะครับที่ Detroit Pistons เนี่ยต้องเผชิญหน้ากับจอร์แดนพวกเขาจะใช้เทคนิคหนึ่งที่ชื่อว่า Jordan Rules กฎของจอร์แดนนะครับเพื่อหยุดเขาให้ได้นะครับกฎของจอร์แดนเนี่ย มันดูเป็นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนนะแต่ที่จริงไม่ใช่มันเรียบง่ายมากคือแบบเมื่อใดก็ตามนะครับที่จอร์แดนได้บอลนะครับแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆบริเวณหัวกะโหลกถ้าเรามีนึกภาพตามเนาะคอร์ตบาสนะครับมันจะมีรูปหัวกะโหลกถูกปะที่มันเป็นกลมๆ
อืม อืม
ถ้าเมื่อใดก็ตามอ่ะจอร์แดนอยู่ได้บอลอยู่แถวนั้นนะครับตัดฟาวล์เลย ชน ดันดึง
อ๋อ
ยังไงก็ได้การ์ด 2-3 คนเนี้ยอย่าปล่อยให้จอร์แดนเข้ามาป้วนเปี้ยนแถวนั้นได้ก็คือแบบอ่ะ
อืม
double team อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วมันก็ได้ผลครับก็คือว่าแน่นอนอ่ะมันเป็นเทคนิคนึงของเกมการกีฬานะแต่ว่าผู้ชมอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ อย่างผมเองอ่ะก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยมันแบบเล่นสกปรกจังเลยเว้ยอะไรประมาณนี้แต่ว่าแน่นอนเข้าใจว่าเป็นเทคนิคของเกมการกีฬาเนาะพิสตันเนี่ยก็เอาชนะชิคาโกบูลส์นะครับในรอบเพย์ออฟในปี
อืม
1988 1989 และ 1990 นะครับชนะ3ปีรวดเลย แล้วก็ปี 89 กับ 90 เนี่ยพิสตันได้แชมป์ด้วย ในเกมเนี้ยโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจอร์แดนเนี่ยจะทำคะแนนได้น้อยกว่า เกมที่เขาเล่นกับทีมอื่นๆเนาะ และจะมีภาพก็คือจอร์แดนเนี่ยจะหัวเสียมากจะแบบจะอารมณ์เสียคือแบบพอเจอพิสตันปุ๊บเนี่ยจะแบบ หัวเสียฉุนเฉียวแล้วก็แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบโดนรุมอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์เนาะ
อืม
จนกลายเป็นคำถามว่าช่วงนั้นเนี่ยว่าเฮ้ย สุดท้ายแล้วเนี่ย บาสเกตบอลที่เล่นกันสวยๆอะไรเงี้ยครับเหมือนที่ชิคาโกบูลกำลังทำ มันจะสู้ไม่ได้จริงๆหรออะไรเงี้ยครับมันแบบมันจะเข้าปะทะมันต้องเข้าปะทะอย่างเดียวมันถึงจะชนะหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แต่ปี 91 ครับเหตุการณ์ก็พลิกผันนะครับก็คือ การว่า Jordan Rules เนี่ยมันสำเร็จมาได้3ปีนะ สำเร็จแบบ จริงจังอะไรเงี้ยครับแล้วก็จอร์แดนก็รู้สึกว่าเอาไงดีวะใช่ป่ะเอาไงดีวะ จะชนะมันยังไงดีนะครับคือในปีหลังจากแพ้ปี
อืม
90 ปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ย จอร์แดนน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ200ปอนด์เนาะ200ปอนด์ก็อยู่ที่ประมาณ90กิโลกรัมอย่างที่กล่าวไปนะความสูงประมาณ198ใช่ไหม อย่างแรกที่จอร์แดนทำนะครับ เขาคิดว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือ เราต้องปกป้องตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
เราต้องแข็งแกร่งให้ได้นะครับก็เลยเรียกว่าแบบค่อนข้างตัวบางอย่างที่บอกไปนะครับก็เลย เข้าปะทะเข้างัดอะไรเงี้ยคู่ต่อสู้ไม่ค่อยได้ นะครับ พอปิดฤดูกาลช่วงนั้นนะครับจอร์แดนเข้ายิมนะครับเข้ายิมทานอาหารเปลี่ยนสรีระร่างกายของตัวเอง แล้วก็ในสารคดี The Last Dance เนี่ยเขาบอกว่าผมโดนอัดหนักมากนะผมอยากจะเอาคืนบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็แบบออกกำลังกายนะสร้างกล้ามเนื้อกินแบบกินโปรตีนอะไรสร้างกล้ามเนื้อแบบออกกำลังกายเยอะมากนะฤดูกาลต่อมาครับเขาแบบตัวบึกขึ้นมากเลยอะแบบ อารมณ์เหมือนไปไม่รู้สิแบบเหมือนไปเปลี่ยนร่างมาอะไรประมาณนี้เหมือนอัปเกรดอะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ98กิโลนะครับก็ ขึ้นมาประมาณ8กิโลแล้วก็มาเป็นกล้ามเนื้อใช่ไหม
อืม
พร้อมเข้าปะทะบ้างเล็กน้อยถ้าจำเป็นก็คือเหมือนนะครับกับว่า ตอนนี้ถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามากาดเขาหรือว่าเข้ามาปะทะเขาอะเขาพร้อมที่จะชนได้ในระดับหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่พอนะ สิ่งที่สองที่สามารถที่จะเอาชนะได้ก็คือต้องเล่นเกมของตัวเองนะอย่าไปวิ่งตามเกมคนอื่นนะอารมณ์ประมาณเหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าเทียบกันตามทักษะแล้วก็ ความสามารถแล้วเนี่ยที่จริงอะ ชิคาโกบูลเนี่ยอาจจะเก่งกว่าพิสตันเนาะแต่ว่าพิสตันอะมีอารมณ์แบบมีเหลี่ยมอะมีเหลี่ยมที่ดีกว่านะครับเทคนิคใช้แรงปะทะเนี่ยแบบมันเป็นอะไรที่ได้เปรียบนะครับสำหรับพวกเขาเนาะ ทำให้ผู้คู่แข่งเนี่ยเสียสมาธิก็คือแบบ อารมณ์เหมือนกับว่าจอร์แดนเลี้ยงบอลมาตุ๊ดๆๆใช่ไหมพิสตันเข้ามาชนปึกอ้าวอารมณ์เสียอะไรประมาณนี้คือแบบมันเหมือนกับว่าคู่แข่งอ่ะพร้อมที่จะ เข้ามา ทำให้คุณอารมณ์เสียได้อยู่ตลอดเวลาเนาะทำให้เสียสมาธิแต่ตอนนั้นนะครับเขามีอีกคนหนึ่งนะครับในทีมก็คือสกอตตี้พิพเพนเนาะสกอตตี้พิพเพนเนี่ยอารมณ์เหมือนคล้ายกับโรบินนะครับของแบทแมนอ่ะเหมือนคล้ายเป็นคู่ขาที่พร้อม
อืม
support อยู่ตลอดเวลาเก็บบอลช่วยยิงจ่ายรับส่งบอลให้อะไรเงี้ยครับเมื่อบูลส์กลับมาเล่นเกมของตัวเองเกมที่ตัวเองถนัดเหมือนคล้ายกับไม่หัวเสียไปตามเกมของคู่แข่งเนี่ยโอกาสก็ชนะ ก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ อันที่3นะครับก็คือมีสติอยู่เสมอเนาะก็คือฟิลแจ็กสันนะฟิลแจ็กสันเป็นโค้ชของบูลในเวลานั้นเนาะก็ให้สัมภาษณ์ว่า เป้าหมายหลักนะครับของพิสตันก็คือการทำให้เราเนี่ยหลุดออกจากเกมของตัวเองนะครับโดยยกระดับความรุนแรงในการแข่งขันพวกเขาอัดผู้เล่นของเราโดยไม่ปราณีนะครับดันผลักบางครั้งก็มีหัวชนด้วยก็มีนะครับเพื่อจะให้ทีมเราเนี่ยหงุดหงิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหงุดหงิดเกมก็จบนะครับความโกรธคือศัตรูตัวจริงของเราไม่ใช่ทีมพิสตัน
อืม
นะฮะโอ้โหแบบโคตรคมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเอาชนะคู่แข่งอ่ะ คือไม่ว่าคู่แข่งจะมายังไงอ่ะ ต้องมีสติก่อนนะครับสติแล้วก็ใจเย็นเพราะว่าถ้าสมมติเราไปหัวเสียแล้วก็มีอารมณ์ขึ้นอะไรเงี้ยครับ คู่แข่ง control เราได้ปุ๊บเนี่ยจบเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะครับ
อืม
ข้อที่4ก็คือ ต้องพึ่งพาทีมครับ ไปคนเดียวไปได้เร็ว ไปด้วยกันไปได้ไกลจำได้ไหมน้องมี
นี่ อื้อฮือ
คำพูดนี้เคยได้ยินนะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับกับเคสนี้เนาะเพราะว่าอย่างทีมพิสตันเนี่ยใช้คน อย่างที่บอกครับ double team บางครั้งเนี่ย triple team ด้วยซ้ำนะช่วงแบบ quarter 4อะไรประมาณนี้ครับ double team ก็คือป้องกันใช้คน2คนเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันจอร์แดนถูกป่ะบางครั้งเนี่ย triple team ก็คือ3คนเนี่ยป้องกันจอร์แดน
อืม
ซึ่งพอใช้3คนปุ๊บหรือว่า2คนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นๆในทีมของเขาเนี่ยครับว่าง เนาะก็ คนอื่นๆในทีมของเขาว่างปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะส่งบอลให้คนอื่นถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าจอร์แดนแบบฝืน ทำด้วยตัวเอง แบบเอ้ยไม่ได้ฉันจะเอาชนะด้วยกำลังของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันไม่ได้ไงมันไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาทางพลิกนะครับที่จะพึ่งพาทีมเพื่อที่จะไปให้ได้ไกลกว่านะครับพอพิสตันเนี่ย double team มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องเชื่อใจทีมมากขึ้นเนาะคือ ต้องบอกว่าจอร์แดนนะครับเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เขาเป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับมีความ มั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงตั้งแต่เข้ามาในทีมแล้วเขาก็เก่งจริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งคือตัวเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ชนะ
อืม
แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอ2คนมั่ง3คนมั่งอะไรเงี้ยครับแน่นอน เขาต้องใช้สติ <laughs> แล้วก็ หันไปพึ่งพาทีมมากขึ้นเนาะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ double team ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งบอล ให้ทีมทันทีนะแล้วก็ไอ้กฎ Jordan Rule เนี่ยก็จะย้อนกลับมาทำลายพิสตันทันทีเพราะว่า ไม่ได้เปรียบเรื่องจำนวนผู้เล่นละประมาณนี้นะครับข้อที่5นะครับคือ เขาบอกว่าอะไรที่ฆ่าเราไม่ตายนะครับจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเนาะ ก็แฟนบอลของบูลส์เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยบอกว่าความสำเร็จของ ช่วงต่อมานะครับคือหลังจากที่ บูลส์แพ้ปี89กับปี90ปุ๊บเนี่ยปี91พวกเขากลับมาชนะใช่ป่ะแล้วก็ชนะ3แชมป์รวด91
อืม
92 93นะครับ91 92 93คือเขาเรียกว่า Triple P เนาะ แบบชนะ3แชมป์แบบต่อกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็94 95ก็เว้นไป94 95เว้นไปเพราะว่าจอร์แดนเนี่ยตอนนั้นประกาศ retire แล้วไปเล่นเบสบอลเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่แบบ เหมือนคล้ายๆว่าพ่อของเขาเสียชีวิตถูกฆาตกรรมหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับแล้วก็เขาก็ retire จากบาสเกตบอลแล้วก็กลับไปเล่นเบสบอลอะไรประมาณเนี้ย2ปี94 95แล้วไอ้ชิคาโกบูลก็ไม่ได้แชมป์นะ94 95เขากลับมาอีกทีกลับมาเล่นให้ชิคาโกบูลคือ95 96 95 96 97ก็ได้แชมป์อีก3รอบ
อืม
แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆการกลับมาแล้วก็ได้แชมป์เลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งในข้อ5เนี่ยเขาบอกว่าอะไรที่ฆ่าเราไม่ตายจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแฟนของบูลส์นะบอกว่าความสำเร็จเนี่ยต้องยกให้กับความพ่ายแพ้อันน่าอับอายต่อพิสตันครั้งแล้วครั้งเล่านั่นแหละที่ทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับบิลคาร์ทไรท์นะซึ่งเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับในตอนนั้นเนาะบอกว่าเราควรให้รางวัลพวกเขานะเพราะมันปูทางไปสู่เกมที่เราเรียนรู้ที่จะเล่นคล้ายกับการเอาชนะสัตว์ประหลาดนั่นแหละนะครับหลังจาก การแข่งขันที่บูชนะเนาะในปี 91 เนี่ยมันจะมีภาพภาพหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติใคร search บน Google นะครับจะเห็นภาพภาพหนึ่งที่จอร์แดนเนี่ยครับกอด trophy ครับของแชมป์ NBA แล้วเขาร้องไห้
อืม
คือแบบเป็นภาพที่แบบเราจะรู้สึกเลยว่า คือแบบมันมีค่ากับเขามากๆที่ในที่สุดเขาก็เอาชนะความท้าทายแล้วก็อุปสรรคที่ต้องเผชิญอะมานานมากๆหลายปีมากๆที่แบบต้องแบบต่อสู้กับสิ่งที่แบบเขาสู้ไม่ได้นะครับ มาตลอด 3-4 ปีแล้วก็ร้องไห้นะครับก็เลยเป็นภาพที่ผมแบบรู้สึกว่าเวลาเราเห็นภาพเนี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบตื้นตันแล้วก็เป็นแรงกำลังใจที่ค่อนข้างที่จะดีเนาะก็ชัยชนะแล้วก็หยดน้ำตาของจอร์แดนนะครับเป็นบทเรียนนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ที่จริงอ่ะการเอาชนะอะไรบางอย่าง เราแค่เรียนรู้ที่จะเล่นกับเกมนั้นมีสติใจเย็นไม่ต้องเข้าปะทะตรงๆก็ได้ แต่ว่าถ้าจะปะทะก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องปะทะด้วยความฉลาด รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรที่จะปะทะแล้วก็เมื่อไหร่ที่ควรที่จะหลบแล้วก็อย่าลืมนะครับ พึ่งพาคนอื่นด้วยนะครับผมเพราะว่าเราเองกำลังด้วยตัวเองก็อาจจะเอาชนะไม่ได้นะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับผม
นี่ นะคะ ก็ไม่น่าเชื่อเลยเนอะว่าแบบ แต่อย่างว่าเนอะพี่ว่าแม้คือผู้ชนะก็เคยเป็นล้วนเคยเป็นผู้แพ้มาก่อน
อืมคมอีกแล้ว
อืมโอ้ย
นี่คืออะไรประกวดคำคมเหรอ
บาดใช่
<laughs>
นะคะก็ยังไงฝากไว้กับทุกท่านเนาะชีวิตมีขึ้นมีลงนี่ขอแบบสักนิดนะคะก็ยังไงอย่าแบบเพิ่งยอมแพ้ไปก่อนเอาจริง
ใช่ครับ <chuckles> อือฮึช่วงหลังจากปีใหม่ไทยมาเนาะก็ขอให้ทุกคนแบบสุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับเราไม่ได้อวยพรปีใหม่กันเลยเนาะหลังจากสงกรานต์กันมาใช่ไหม
อืม
ใช่ครับช่วงนี้ใครก็มีหลายคนเปลี่ยนงานเนาะหลายคนที่แบบบางคนอาจจะได้โบนัสกันไปเปลี่ยนงานกันไปอะไรเงี้ยครับใครเริ่มต้นใหม่อะไรก็ขอให้เจอความท้าทายที่ตัวเองสนุกแล้วก็ความ
อืม
อุปสรรคที่ทำให้เราเติบโตแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับเหมือน Michael Jordan แล้วกัน
นี่นะคะคำคมสุดปังนะคะสำหรับรอบสัปดาห์มาแล้วนะคะก็ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการของเราแล้วก็อย่าลืมนะคะไม่ว่าจะ
ครับผม
StartYup หรือ Tell Me Why คลิกเข้ามาฟังกันสักนิดนะจ๊ะแล้วก็คอมเมนต์รายการกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ฟังเราเมาแตกจนจบรายการแล้วก็น้องหมีกับพี่โสพลจะกลับมาพบกับท่านใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ